สวัสดีครับ วันนี้พงอยู่กับ Elgato ครับ คราวนี้ Elgato ออกซีรีส์ใหม่ครับ ซีรีส์ Neo มีด้วยกันทั้งหมด 5 อุปกรณ์นะ ก็มาไล่กันเลยครับ อย่างแรกเนาะเป็นสำหรับตัวเว็บแคมนะ เอาไว้แบบ meeting นะครับ เรียกว่า Facecam Neo ต่อไปครับเป็นไฟสปอตไลท์เล็กๆนะครับ ตัว Key Light Neo Key Light Neo เนี่ยเราอาจจะวางบนหน้าจอคอมก็ได้ หรือว่าวางไว้แบบพวกหน้าจอแล็ปท็อป MacBook อะไรอย่างนี้ก็ได้ครับ สวยๆ สีขาวๆ น่ารักมากครับ คือ 2 อย่างนี้วันนี้พงไม่ได้มีรีวิวนะครับ พงมีรีวิว 3 ตัวสุดท้ายครับ ก็คืออันแรกเลยครับ Stream Deck Neo คล้ายๆกับ Stream Deck ของ Elgato ในซีรีส์ที่ผ่านมา แต่ว่ามีการเปลี่ยนแปลงนิดหน่อยครับ แล้วก็มีความเก่งขึ้นนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเทียบกับตัวที่เพิ่งออกมาล่าสุดที่มันมี knob ด้วยเนี่ย อันนั้นมันจะเป็นแบบสำหรับคนที่โปรมากๆใช้เนาะ อันนี้เป็นซีรีส์แบบตัวเล็กๆนะครับ ก็มีฟีเจอร์บางอย่างที่เพิ่มขึ้นมาจากรุ่นเก่านะครับ แล้วก็มีไมโครโฟนนี่ครับ Wave Neo น่ารักมากสวยๆเลยนะครับ แล้วก็อันสุดท้ายครับ อันนี้กล่องสี่เหลี่ยมๆหลายคนอาจจะไม่ค่อยคุ้นเคยครับ ชื่อว่าตัว Game Capture Neo ครับ Game Capture Neo เนี่ยพูดง่ายๆ Capture เนาะเป็น Capture Card ครับ รองรับถึง 4K 30 นะครับ แต่ว่ามีฟีเจอร์ที่พิเศษด้วยครับ เพราะฉะนั้นสายสตรีมมิ่งหลายคนเนี่ยอาจจะชอบอันนี้นะ ก็เดี๋ยวพงเล่าให้ฟังในรีวิวนี้ครับ เราเริ่มจากยังไงดี ตัวนี้ก่อนเลย ตัวที่หลายคนอาจจะ รอคอยนะว่าเอ้ยรีวิวนี้อยากจะดูตัวนี้ที่สุดครับ Stream Deck Neo เอาเป็นว่า Stream Deck Neo เนี่ยเป็นสีขาวนะครับ แล้วก็เรียกว่าอะไรดี เป็นตัวเดียวมั้งที่ให้สาย USB เป็น USB-C มา อันนี้พงดีใจมาก นอกนั้นเขาจะให้เป็น USB-A มา พงก็จะแบบว่าใช้กับ Mac ลำบากนิดนึงนะครับ แต่ว่าพอเป็น USB-C เนี่ยโอเค อันนี้ชอบนะครับ ทีนี้ เมื่อกี้มันปิดไปเนาะ เพื่อนๆเห็นเนาะว่าเมื่อกี้มันปิด พอเรากดอีกทีเนี่ยมันก็เวกกลับมานะครับ ทีนี้ทำไมพงถึงบอกว่ามันมีอะไรเปลี่ยนมา นี่มันมีจอด้านล่าง อัปเดตเพิ่มมานะครับ บอกวันที่บอกเวลานะครับ แล้วก็นี่มันจะมีปุ่มข้างๆ2ปุ่มเนาะ นี่เปลี่ยนหน้าได้นะครับ ถ้าเกิดอยากจะเปลี่ยนกลับ นี่ ก็เปลี่ยนหน้าได้ แล้วก็สามารถ grouping นะครับ นี่อันนี้เห็นไหมกดแอป แล้วก็จะมีแอปให้กดเปิดปิดนะ แล้วก็อ่ะมีลิงก์นี่อ่ะเราอาจจะตั้งเป็น shortcut ว่าแบบเอ้ยเข้าไป YouTube อะไรเงี้ยนะครับ เข้าไปเว็บของ Elgato ว่ากันไป หรือจะเข้าอันนี้เข้าไปโหลด plugin เพื่อเล่นกับ Stream Deck นะ มี plugin เยอะแยะมากมายนะครับ อันนี้ดี อันนี้ดีแถมมีอีโมจิด้วย นี่อีโมจิเนี่ยถ้าเกิดว่าเราจะเซตไว้พวกนี้ก็จะมีเท่านี้ แต่สมมติว่าเราไม่ได้อยากเซตแบบ มีตัวที่เราอยากจะใช้เยอะมากกว่าตัวที่เซตไว้ทำไง กดนี่เลยคีย์บอร์ดอีโมจินะ แล้วมันก็จะเด้งขึ้นมาที่จอแบบนี้นะครับ นี่เป็นไง ใช้ง่ายอ่ะให้ดูอีกทีนะอ่ะอันนี้พงปิดตัวคีย์บอร์ดอีโมจิไปก่อนนะครับอ่ะพงลองกดอันนี้ ตึ๊ก เห็นไหมขึ้นมาละ นะใช้ง่ายใช้สบายนะครับ แล้วก็ ใช้ควบคุมได้หลายอย่างอ่ะเนี่ยควบคุมมัลติมีเดียนะ เพิ่มลดเสียงนะครับ อันนี้เพื่อนๆเห็นชัดเจน mute ก็ได้นะ mute ลำโพงนะครับ แล้วก็นี่ เพิ่มความสว่างลดความสว่างได้นะครับ เป็นไง แต่ว่าอันนี้ต้องเข้าไปเซตเองนะ แล้วก็ตัวหน้าเนี่ยเราเพิ่มกี่หน้าก็ได้นะ อันนี้ผมเซตไว้สำหรับการสตรีมมิ่งนะครับ มีแบบ Record นะครับสำหรับ OBS Record หรือว่าแบบ Pause Record อะไรเงี้ย ก็มีแบบ Plugin อันนี้พงลง Plugin ของ OBS แยกไว้นะครับ ซึ่ง 2 อันเนี้ยเพื่อนๆจะเห็นว่า เฮ้ย พงเปลี่ยนไปกี่หน้ามันก็จะยังอยู่นะครับ แปลว่ามัน fix ปุ่มได้ครับ คือจะมีปุ่มที่ fix ไว้เลยนะ แล้วก็อ่ะอันนี้กดไปอีกทีนึง อันนี้พงใช้สำหรับการที่จะกดเปลี่ยนแอปนะครับ อ่ะ อันนี้เราลองมาดูกัน อ่ะพงกดนี่นะครับ กด Discord ปุ๊บ Discord ขึ้นมาเนาะ กด Brave ก็คือตัวเบราว์เซอร์ Brave ก็ขึ้นมาให้พงใช้งานนะครับ กด Stream Deck นี่มันก็ขึ้นตัวแอปของ Stream Deck สำหรับการ Setting ให้มาให้พงใช้ง่ายๆนะครับ ซึ่งถ้าเกิดเราอยากจะเพิ่มนี่ก็มากดหน้าตรงนี้นะครับ เห็นไหมเราก็เพิ่มหน้าง่ายๆ อยากจะลบก็มาลบออกนะครับ confirm ไปอีกทีนึง นี่ แล้วก็อันนี้ถ้าเกิดเรามาดูซ้ายสุดนี่ อันนี้เลยเอาไว้ pin แล้วก็เห็นไหมพงจะ pin อันนี้เป็น brighter กับ darker ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเราสามารถเข้ามาปรับได้อีกนะ ว่าจะเป็นแบบ maximum เป็น high medium low อะไรเงี้ย แต่ว่าถ้าเกิดปรับเป็นแบบพงนะครับ เป็นแบบว่า brighter กับ darker เนี้ยจะปรับได้ทั้งหมด 10 level นะ อันนี้พงลองเล่นลองนับมาให้ละครับ ทีนี้เรามาดูกันต่อว่าเราปรับอะไรได้ อันนี้นี่เห็นไหมเรากดตรงจอตรงกลางด้านล่างเมื่อกี้ครับ เรามาปรับ format ปรับสีปรับอะไรให้เป็นอย่างที่เราต้องการได้ นี่อาจจะปรับเป็นสีดำอย่างนี้นะครับ เอาเป็นว่าให้รู้ว่ามันมีการปรับตัวหน้าจอข้างล่างได้ด้วยนะ โอเค เรามาดูกันว่าเราสามารถทำอะไรได้อีกนะครับ อันนี้อย่างที่บอกครับ หน้าแอปกดมันกดเข้ามานะครับ แล้วเราก็จะสามารถเข้ามาเซตหน้าตรงนี้ได้ แต่ว่าหน้าที่มัน grouping มาอย่างเงี้ย มันจะมีให้เรา 8 หน้านะครับ เราสามารถมาเปลี่ยนแอปตรงนี้ได้นะ แต่ว่ามันจะเพิ่มหน้าย่อยในโฟลเดอร์พวกนี้ไม่ได้นะครับ อันนี้เรากดกลับไปนะครับ แล้วมันก็จะกลับมาหน้านี้ เห็นไหม มีแบบ screenshot มี screen record นี่กด shortcut ง่ายๆ ไวๆสำหรับคนที่ต้องการ shortcut พวกนี้ในการใช้งาน แล้วตัวมันเล็กอ่ะ มันพกออกไปข้างนอกสบายนะครับ เพราะฉะนั้นไอ้ตัวนี้ผมถือว่ามันน่าใช้จริงๆเลย น่าใช้มากๆนะครับอ่ะถ้าเกิดว่าเราอยากไปเซตหน้าอื่น เรากดไป กดไป อยากเซตหน้าไหนกดไปเซตหน้านั้น อย่างหน้านี้เราก็จะเห็นว่ามันก็จะมี fix 2อันนะครับ จากที่ fix หน้านี้เอาไว้นะ แล้วก็อันนี้นะครับ เราก็จะเห็นว่าอ่ะถ้าผมเข้ามาหน้านี้ผมก็ใส่เต็มเลยนะครับ เพราะฉะนั้นมันก็ไม่ได้มีอะไรผิดแปลกไป แต่ถ้าเกิดว่าผมเข้ามาหน้านี้ เราก็จะเห็นว่าผมมีเว้น 2 อันว่างๆไว้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่ามาดูที่ Stream Deck เราก็จะเห็นว่ามันมีว่างๆ 2 อันเหมือนกันนะ เพราะฉะนั้นเข้าใจง่ายใช้งานง่ายๆนะครับ แล้วถ้าเกิดเราอยากเอาอะไรมาใส่ล่ะ ก็มาดูด้านขวาเลยครับอ่ะอย่าง Wave Link อย่างเงี้ย ผมอาจจะเอา Input มาใส่เนาะซึ่งอันนี้ มันขึ้นสีแดงเพราะว่าผมไม่ได้เสียบตัว ไมค์ Wave Link เอาไว้นะครับ ผมก็ต้องเอามันออกไปกดลบออกไปแค่นี้เองง่ายๆนะครับ แล้วทีนี้ถ้าเราอยากจะได้แบบ Sound Effect เป็น Soundboard เห็นไหมเรามีนี่ Play Audio นะครับไว้แบบเวลา stream หรือเวลาแบบ Meeting แล้วอยากจะกดมุกหรือเวลาแบบจัดรายการอะไรเงี้ยนะนี่เห็นไหมแล้วก็มีมาเลือกไฟล์ได้ว่าเราเอาไฟล์เสียง MP3 มาใส่นะครับ มีปุ่ม stop ด้วยเผื่อบางทีแบบเสียงของเรามันยาวนะก็มีกดหยุดเสียงได้ด้วยเห็นไหมครับ เนี่ยเห็นไหมพอใส่ปุ๊บเด้งมาเลยนะครับเด้งมาที่ Stream Deck เลยเห็นไหมไวใช้งานง่ายนะโอเคไม่ได้ใช้งานก็ลบออกซะหน่อยโอเค เห็นไหมใช้งานง่ายนะอันนี้สำหรับตัว Stream Deck Neo นะครับแล้วทีนี้เรามาดู Physical ของตัว Stream Deck Neo ดีกว่านะครับอ่ะด้านหลังอันนี้ถือว่าออกแบบได้ค่อนข้างดีนะก็คือเราสามารถพับเก็บได้นะครับดึงด้านล่างออกนี่พับแกนตรงนี้ลงไปแล้วก็พับเก็บปุ๊บนะครับแล้วมันก็จะแบนๆนะครับใช้งานง่ายนะแล้วก็เวลากางออกมาเนี่ยมันจะมี2ล็อกนะครับนี่ ดูกล้องบนก็ได้จะเห็นเนี่ยมี2ล็อก2ขั้นนะครับแต่ว่าอันเนี้ยแอบยากนิดนึงเวลาเราจะเก็บหรือว่าเวลาเราจะเอาออกมาเนี่ยเราต้องเขี่ยๆหน่อย เขี่ยๆออกมานะครับแล้วก็อ่ะแล้วแต่ใครชอบองศาไหน อ่ะอันนี้ผมเอาองศาตัวนอกแล้วกันนะเมื่อกี้เราวางองศาตัวในไปละอ่ะก็จะเป็นประมาณนี้นะก็ถือว่าโอเคแหละใช้งานง่ายๆสวยๆนะครับแล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยเราตั้ง standby ได้นะตั้งหน้าจอได้ด้วยว่าตัวปุ่มต่างๆเนี่ยแสงสว่างมันจะ standby แล้วสว่างแค่ไหนนะครับ เห็นไหม อันนี้ดีผมชอบนะครับ ก็ประมาณนี้สำหรับตัว Stream Deck Neo ครับทีนี้ตัวต่อไปครับนี่ตัวใหม่นะ Wave Neo นะครับตัวนี้สีขาวน่ารักสดใสครับด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นมีช่อง 3.5 มิลให้เราสำหรับ ใส่หูฟังมอนิเตอร์เสียงตัวเองได้นะครับก็ไม่ต้องถ่ายให้ดูเนาะแต่ว่าไอ้ที่ผมชอบสำหรับไมโครโฟนที่เอาไว้แบบประชุมออนไลน์เดี๋ยวนี้คือหรือว่าจะสตรีมมิ่งก็ได้มันควรจะมีปุ่ม mute นะครับอ่ะ อันนี้สีขาวๆเนาะอ่ะกล้องนี้ละกันนะครับมันจะมีสีขาวๆนี่นะอ่ะแตะปั๊บเห็นไหมแดง แดงปุ๊บเนี่ยเสียงมันหายนะครับแต่วันนี้ผมไม่ได้ใช้ไมค์ตัวนี้อัดนะอ่ะโอเค ทีนี้เรามาลองเสียงไมโครโฟนตัวนี้ดีกว่านะครับอันนี้พงตั้งแบบบนโต๊ะนะสำหรับแบบองศาที่วางมือสำหรับใช้งานพอดีนะครับซึ่งระยะจากไมค์ห่างจากปากพงอยู่สักประมาณ 7-8 นิ้วมั้ง6 นิ้วถึง8 นิ้วอ่ะประมาณนี้พงประมาณกว้างๆหน่อยละกัน 6-8 นิ้วครับแต่ว่าถ้าเกิดเราอยากให้คุณภาพเสียงดีขึ้น ไมค์ก็ควรจะใกล้ปากเรามากขึ้น นี่เอากล่องที่มันให้มาเนี่ยแหละกล่องของ Game Capture Neo นะครับ อ่ะลองมาวางซ้อนอ่ะมันก็จะสูงขึ้นมานะไมค์ก็จะอยู่ห่างปากพงใกล้กว่าเดิมนะครับประมาณแบบ5นิ้วนะครับก็ดีขึ้นหรืออาจจะแบบ 5-6 นิ้วประมาณนี้นะเพื่อนๆก็น่าจะได้ยินเสียงที่ชัดเจนขึ้นนะครับอ่ะต่อไปถ้าเกิดว่าเราใส่ตัวฐานเพื่อยกไมค์ให้สูงขึ้นล่ะนะครับ เอาอีกกล่องหนึ่งนะลองดู อันนี้ผมว่ามันสูงไปละเพราะว่าไมค์มันเริ่มเชิดขึ้นนะผมว่ากล่องเดียวเมื่อกี้กำลังสวยงามนะครับ อ่ะเอากล่องเดียวเนี่ยแหละผมว่ารับเสียงน่าจะกำลังดีนะครับเพื่อนๆลองได้ยินเสียงละเสียงเป็นยังไงบ้างนะอันนี้พงลองให้ฟังนะครับ ผมถือว่าโอเคแหละนะจริงๆพงแอบลองฟังมาก่อนเอามารีวิวถ้าไม่ลองแล้วก็เอามารีวิวไม่ได้ถูกไหมเพราะฉะนั้นพงลองมาละสำหรับราคาก็เดี๋ยวไปดูใต้ลิงก์นะครับว่าราคาตัวไหนราคาเป็นยังไงคุ้มกับคุณภาพไหมหน้าตาเป็นยังไงซึ่งไมค์ตัวนี้แน่นอนครับอันนี้เราตัดกลับมาไมค์ปกติก่อนนะไม่ใช้ไมค์ตัวนี้แล้วเพราะเดี๋ยวต้องจับนะครับพอจับเดี๋ยวมันจะมีเสียงปึ๊บพับปึ๊บพับเข้าไปไม่เอาฟังไม่สบายโอเคไมค์ตัวนี้ มีนี่ตัวนี้ปรับนะครับเพื่อ เรียกว่าอะไรดีปรับองศานะปรับองศาสำหรับการรับเสียงนะครับก็เป็นตัวคลายตัวล็อกหมุนๆนะครับไม่ยากหมุนง่ายๆนะก็ออกแบบมาสำหรับการใช้งานสบายๆนะครับแล้วก็จริงๆเนี่ยเขาจะมีตัวล็อกสายด้านหลังให้ด้วยนะซึ่งตัวล็อกสายอันนี้ก็มี2สำหรับ2สายอ่ะสายหนึ่งก็คือสายของตัวไมค์มันเองนะครับอีกสายหนึ่งก็สำหรับการที่เราจะใส่หูฟังสายมันจะไม่เด้งออกมาจากอันเนี้ยนะครับแล้วก็อันเนี้ยเวลาได้มาเนี่ยเราต้องมาประกอบเองซึ่งเวลาประกอบไม่ได้ยุ่งยากครับเพราะว่า screwless นะ screwless เลยเพราะว่าตัวสกรูที่เขาให้มาเนี่ยมันก็จะมีแบบที่จับอะเอานิ้วหมุนได้นะครับหรือว่าถ้าเกิดว่าเราไม่ได้อยากใช้นิ้วหมุนหรือว่ากลัวหมุนไม่แน่นเอาเหรียญมาขันได้ครับสบายใจ screwless นะครับ toolless เรียกงี้ดีกว่า toolless อ่ะมันจะได้ใช้คำได้ถูกต้องนะครับก็ใช้งานได้สบายใจมากๆนะครับส่วนตัวสุดท้ายที่พงมีอยู่ในมือครับ Game Capture Neo Capture Card หลายคนอาจจะไม่ค่อยได้ใช้แต่ว่า Capture Card เนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยที่เราเจอกันเนาะมันก็จะแบบรับ HDMI เข้ามา 1 อันนะครับแล้วก็ USB เข้ามาที่ตัวเครื่องของเราใช่ไหมแต่ว่านี้มันเปลี่ยนไปแล้วนะครับถ้าเกิดเราดูจากตัวกล้องที่ผมกำลังถ่ายให้ดูเนี่ยนะครับเราก็จะเห็นว่ามี HDMI 2 อันแล้วก็มี USB-C 1 อันนะครับซึ่งสาย USB ที่ให้มาจากอันเนี้ยเป็น USB-C แล้วก็แปลงเป็น USB Type A ซึ่งผมแบบ ทำไมไม่ให้ Type เดียวกันมาจะ A ก็ A ให้หมดจะ C ก็ C ให้หมดแต่ว่าโอเคไม่เป็นไรครับเขาให้อะไรมาก็ใช้อันนั้นถ้าเกิดว่าใช้ไม่ได้ก็แปลงเอาอย่าง wave neo อันนี้ที่ผมใช้เนี่ยมันไม่ได้ให้ตัว USB-C มา ให้เป็น USB A ผมก็ต้องแปลงสำหรับเข้า Mac เป็น USB-C ใช่ไหมครับแต่ว่าถ้ากลับมาที่ตัวนี้ครับ HDMI 2 อันเนาะอันนึงจะเป็น in นะครับอีกอันจะเป็น out แล้วก็มี USB-C ใช้งานยังไงครับ ก็คือสำหรับคนที่ต้องการ stream เกมใช่ไหมแล้วแบบเราไม่ได้อยากเล่นในจอคอมเล็กๆอ่ะอยากจะเล่นในทีวีจอใหญ่ๆ อย่างเช่นบางคนแบบ stream PlayStation ใช่ป่ะ อยากจะแบบว่า FIFA stream FIFA แล้วกัน อยากจะเล่นแบบเกมแบบโหเตะบอลจอใหญ่ๆเลย 55 นิ้ว 75 นิ้ว อันนี้เลยครับ เสียบ Play HDMI เข้ามาใช่ไหม แล้วก็ HDMI out ออกไปที่ทีวี มันจะเป็น pass through นะ pass through ไปเลยนะครับ สบายใจเรื่องแบบ latency เรื่อง lagging ได้นะครับ เพราะว่า pass through ไป แล้วก็ USB-C เนี่ยจะยิงสัญญาณภาพเข้ามาที่คอมนะ จะยิงใส่ OBS จะยิงใส่สำหรับโปรแกรม Record หน้าจออะไรก็ว่าไปนะ เพราะฉะนั้นเราก็จะ Record ไปได้ แล้วก็เล่นไปด้วยได้นะครับ หรือแบบพงอย่างเงี้ยเวลาพงไลฟ์เนี่ย พงก็จะนี่แน่นอนครับ เอาหนึ่งอันเนี่ยเข้าจอมอนิเตอร์เพื่อดูหน้าตัวเอง แล้วก็ USB-C อันเนี้ยก็จะออกไปที่โปรแกรม Live นะครับ ก็ใช้งานได้หลายแบบเอามาประยุกต์ใช้ได้ครับ หรือถ้าเกิดว่าจะใช้งาน Full HD ก็ใช้ได้ครับ ซึ่งราคาทุกอันเนี่ยเดี๋ยวพงใส่ลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะครับ เข้าไปดูได้เลยว่าลิงก์เป็นยังไงบ้าง แน่นอนว่าทุกอันสีขาวสวยนะครับ ใครอยากจะแต่งโต๊ะคอมแล้วคอมเป็นเซตสีขาวๆเนี่ยหามาติดได้เลยนะครับ ซึ่งไมค์ Wave Neo กับ Stream Deck Neo เนี่ยเป็นตัวที่ผมคิดว่าเจ๋งมากๆ แล้วก็ถ้าวางบนโต๊ะคอมผมว่าสวยสุดๆนะ ถ้าเกิดว่าใครสนใจยังไงลองหาซื้อดูครับ ยังไงวิดีโอนี้ สวัสดีครับ